อันนี้คือปกเสื้อนะคะ ก่อนที่เราจะเย็บกลับเนี่ยค่ะ ตรงนี้คือแนวกลาง เราจะ ทำรอยกลางตัวเนี่ยค่ะ ออกไปข้างนอกนะคะ โดยใช้ด้ายเนานะคะ ทำทั้งสองข้างเลยค่ะ เดี๋ยวเวลาเราจะติดกระดุมนะคะ เราจะต้องใช้นะคะ ไม่งั้นเรามองไม่เห็นว่ากลางตัวเนี่ยเขาอยู่ตรงไหน ใช้ด้ายเนา เพราะว่าเดี๋ยวตอนเสร็จเราก็ดึงทิ้ง นะคะ ปล่อยหางยาวนิดนึงจะได้ไม่หลุดค่ะ อันนี้คือด้านในนะคะ พอมองด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทำทั้งสองข้างเลยค่ะ ตัวเสื้อก็ทำนะคะ เนี่ยค่ะ เราแทงไปอย่างนี้เนี่ย เขาก็จะเป็นรอยแบบนี้นะคะ แทนเส้นกลิ้งนะคะ เพราะว่าเราจะไม่กลิ้งออกไปข้างนอก เดี๋ยว มันจะเลอะอะค่ะ เพราะว่า คาร์บอน แล้วก็เนื้อผ้าแบบนี้ด้วย ผ้าฝ้ายอย่างเงี้ย เขาเมนเป็นร่องๆ บางทีกลิ้งแล้วเนี่ยเขาจะจม ก็จะซักออกยากนะคะ เราก็จะใช้วิธีทำรอยด้วยด้ายเนานะคะ ปล่อยหางให้ยาวหน่อยนะคะ จะได้ไม่หลุด เนาให้ได้เป็นระยะแบบนี้นะคะ ตัวเสื้อก็ไปทำด้วย